สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาตำป่าเด้อพี่น้องเอ้ย ผมดู อันนี้หัวหอยเชอรี่ครับ หนวดปลาหมึก ข้าวปุ้น เส้นบักหุ่งครับ ต้มผัก ตำบักพริกก่อนนะครับ ตำบักพริกเพราะมันแหลกจักหน่อย ใส่บักเลียนลงไปครับบัดนี้ ก็จะกินตำป่าครับมื้อนี้ บีบบักนาวลงไปครับ
หลายแต่
ใส่ เอารส
จักหน่อย
เปรี้ยวจักหน่อยครับพี่น้อง นี่น้ำตาล
ตาล
ใส่น้ำตาลลงไปนำครับ
อ้ว ชูรสนิดนึง
ผงนัวครับ น้ำปลาร้าครับ ใส่บักหอยลงไปครับ หัวหอย หนวดปลาหมึกครับ
งานจะเลย ใส่
ตำป่า ทั้งบกทั้งทะเลใส่นำกันเบิดเลยครับมื้อนี้ โอ้ ที่เห็นก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้องมาเบิ่ง แต่แซ่บหลาย โอ้ ดูครับพี่ ใส่ข้าวปุ้นลงไปครับบัด เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย มีผู้ใดกินนำผมบ่พี่ เป็นตาแซ่บหลายครับ มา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  ไปแซ่บนำกันครับ